สวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
สวัสดีครับน้องนนท์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับ
มาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับน้องนุ่นค่ะ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เว้าสู่ฟังแน่น้องนุ่นฝันจังไดนอ
ค่ะ ก็ฝันเนาะค่ะ ในความฝันนั้นบ่รู้ว่าย่าง ย่างไปไสแต่ว่ามันสิเป็นป่าเนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้หม้องที่หนูยืนน่ะ มันสิโล่ง มันสิบ่มีหญ้ามีหยังเลย มันสิโล่งอย่างเดียวเลย มีแต่ต้นไม้ใหญ่ใหญ่นะคะ
ค่ะ
บัดทีนี้ย่าง ย่างแล้วบัดนี้ก็ ก็หยุดเนาะค่ะ เห็นช้างมา ช้างมาสามตัวย่างมานั่น บัดพอย่างมาหาหนูนั่นเป็น เป็นลูกมันช้างตัวน้อยน้อยหนึ่งย่างมา แต่ว่าหั้นงวงนี่ยาวขาววิบวับวิบวับเลยนะคะ
อืม
มันย่างมาหนูก็เลยเอามือไปลูบหัว ลูบหัวช้าง พอลูบหัวแล้วบัดนี้ช้างนั่นก็หันกลับไปย่างไปหาพ่อกับแม่
อืม
ช้างนั่นมาสามตัวย่างมาจากทางป่าแล้วก็ย่างย่างมาก็สิออกมาหากินล่ะค่ะ แนมเบิ่งไอ้สามตัวพ่อแม่ลูกย่างออกมานะคะ
ค่ะ
เป็นครอบครัวเลยนะ บัดนี้พอย่างมาแล้วหนูก็ยืนเบิ่ง ยืนแล้วบัดนี้ตัวพ่อนั่นค่อยย่างมาหาลูก แต่ว่าย่างมาบ่ทันได้ฮอดดอกค่ะ
ค่ะ
ลูกก็ย่างกลับไปหา
อืม
เพราะว่าลูบหัวแล้ว เอามือลูบหัวเพิ่นแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ถามว่างานี่งายาวบ่ งายาวใหญ่แบบแหลมแหลมคมแรงค่ะ งามงาม
อืม
บัดนี้เวลามันสะท้อนกับแสงในความฝันนั้น แสงมันสิกระจายออกเป็นวิบวับวิบวับทั้งสองงวงเลยนะคะ
ค่ะ
บัดนี้หลังจากนั้นพอฝันแล้ว นาฬิกาปลุกประมาณตีสอง หนูก็เลยตื่นขึ้นมาเนาะค่ะ ฝันบ่ได้ฝันยาวฝันสั้นสั้น
ค่ะ
ฝันว่าเห็นช้างสามตัวย่างมา บัดนี้ก็ได้ลูบหัวช้าง
ค่ะ เป็นฝันสั้นๆเนาะฝันบ่ยาว
ได้รูป ได้รูปตัวเดียวบ่น้องนนท์ได้รูปตัวสร้างตัวลูกบ่
ได้ลูบ แม่นค่ะ ลูบตัวเดียวเป็นตัวลูก
อืม ได้รูปง่ารูปหยังเพิ่นบ่หรือว่ารูปแต่หัว
บ่ได้ลูบค่ะ ลูบแต่หัว
อืมรูปแต่หัวเพิ่น
ค่ะ
บาดนี้สร้างตัวพ่อกับตัวแม่นี่ยืนอยู่ข้างนอกบ่ได้ย่างมาหาบ่
อ่า เพิ่นย่างมาอยู่ค่ะ แต่ว่าย่างมาบ่ฮอดค่อยย่างมาน่ะ
ย่างมาบ่ฮอด อืม
บัดนี้หลังจากลูบหัวแล้ว ลูกก็ย่างกลับไปหาพ่อกับแม่
อืมแสดงว่าสร้างสามตัวพ่อแม่ลูกนี่ลูกนี่เพิ่นย่างมาหาน้องนนท์น้องนนท์ก็ได้ลูบหัวเพิ่น
แม่นค่ะ ได้ลูบหัว
แต่ว่าสร้างอีกสองตัวคือสร้างตัวพ่อกับตัวแม่นี่ยืนท่าอยู่
ยืนท่าอยู่
ครับ
บัดนี้ยืนแล้ว บัดนี้หลังจากลูบหัวเพิ่นก็พากันย่าง ย่างกลับไปทางเก่าน่ะค่ะ ย่างเรื่อยเรื่อยไปนำก้นกัน
เข้าป่าไปเลย
อืม
เข้าป่าไปเลย
อืมครับ
ค่ะ น้องนุ่นก็ฝันบ่ยาวเนาะฝันสั้นๆค่ะ บาดนี้โตเลขละบาดนี้ ตัวเลขสิให้ตัวใดในความฝัน
ตัวเลข ตัวเลขถ้าเป็นสองตัวเนาะ หนูให้เป็นเก้าสาม
เก้าสาม เก้านี่มาแต่ไสน้อ
เก้านี่เป็นช้างสามตัวนะคะ
น้ำสร้าง
ช้างน้ำเก้าบ่คะ
แม่น ช้างนามเก้า มาสามแม่น
บัดนี้ช้างสามตัว
มาสามตัว
น้องนุ่นก็ให้เป็นเก้าสามเนาะค่ะ
แม่นค่ะ
บัดนี้ขอเลขสามตัวมีบ่
เลขสามตัวมีอยู่ค่ะ ก็เอาจากช้างคือเก่าก็เป็นเก้าหนึ่งห้า
เก้าหนึ่งห้า
แม่น
เก้านี่มาแต่ไส
ถ้าให้หนูตีให้หนูแปลเนาะเก้านี่ก็มาจากช้างคือเก่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งนี่ก็คือตัวหนึ่งลูกช้างย่างมาหา บัดนี้ห้าก็ตีจากมือ
อืม มือที่ลูบหัวช้างบ่คะ
แม่นตีจากมือที่ลูบหัวช้าง
อืมค่ะ
อืมครับ
น้องนุ่นให้สามตัวเป็นเก้าหนึ่งห้าเนาะค่ะ ส่วนเลข ส่วนเลขสองตัวก็คือเก้าสาม
สองตัว เก้าสามสามเก้า
น้องนุ่นให้มาเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ
เก้าสามสามเก้า
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชม เอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ วิเคราะห์พิจารณาเบิ่งมัก หรือบ่มักจั่งใดก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะ พูดคุยกันค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นเนาะค่ะ ที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ
ครับ อันนี้ถามเผื่อเนาะอายุน้องนนท์จักปีเนาะ
ยี่สิบสองย่างยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสองอย่างยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสอง อย่างยี่สิบสามเนาะค่ะ
ครับ ถามเผื่อไว้เพราะว่าได้ลูกหัวสร้างสร้างหยังมาหาเนาะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นสร้างนี่ก็ถือว่าเป็นฝันดีเนาะครับเนาะเพราะว่าสร้างเป็นสัตว์ใหญ่ก็ตัวเลขน้องนนท์มันก็ให้มาแล้วเนาะครับเนาะสองชุดกับเพิ่มอายุไปนำถ้าเผื่อ เอฟ ซี เพิ่นจะฮู้เนาะครับเนาะก็ถามเผื่อไปนำแต่ว่าตัวเลขนี่ก็ตีจากความฝันก็ที่น้องนนท์เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะสาวนี้ตัวใดก็หนึ่ง
เก้าหนึ่งห้าค่ะ
เก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้ากับเก้าสามเนาะครับ หรือว่าจะบวกเอาอายุน้องนนท์ไปนำสอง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 
อายุยี่สิบสองปีเนาะค่ะ
ยี่สิบสองปี
ย่างยี่สิบสามแต่ว่ายี่สิบสามนี่บ่ทันเต็มแม่นบ่คะน้องนุ่น
ครับ ไม่ได้เต็มอ่ายี่สิบสองปี
บ่ทันได้เต็มค่ะย่างยี่สิบสาม
บ่ทันเต็มเดือน
ครับ
แม่น
เนาะค่ะ แต่ว่าเข้าปีที่ยี่สิบสามแล้วค่ะ แต่บ่ทันฮอดเดือนเกิดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ น้องนุ่นมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่
บ่มีค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณน้องนุ่นหลายๆค่ะ ที่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องนุ่นค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องนนท์ครับขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นค่ะ
ครับ
น้องนุ่นเพิ่นฝันว่าจักไปไสเพิ่นว่าอยู่ในป่ากลางป่าใหญ่เลยเพิ่นว่าแต่ว่าโล่งเพิ่นว่าค่ะ ขอบข้างนี่เป็นป่าแต่ว่าหมองเพิ่นยืนอยู่มันโล่งเพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นเห็นช้างเนาะค่ะสามโตวพ่อแม่ลูกเพิ่นว่าย่างมาหาตรงมาหาเพิ่นละสองโตวเนาะค่ะพ่อกับแม่หยุดเพิ่นว่าแล้วมีลูกช้างย่างเขามาหาน้องนุ่นเนาะค่ะย่างตรงมาหาน้องนุ่นเลยน้องนุ่นเพิ่นก็เอามือนี่ลูบหัวลูกช้างเนาะค่ะช้างตัวน้อยๆเพิ่นว่าแต่ว่าง่านี่แบบงามเพิ่นว่าง่าช้างระยิบระยับเพิ่นว่าเปล่งแสงออกเนาะค่ะ งาช้างนี่คู่หนึ่งเพิ่นว่าช้างน้อยเนาะค่ะมีงาพร้อม ย่างมาหาน้องนุ่นแล้วก็น้องนุ่นนี่ได้เอามือลูบหัวช้างเพิ่นว่าค่ะพอลูบแล้วช้างก็หันหลังกลับแล้วก็ย่างไปหาพ่อหาแม่คือเก่าเพิ่นว่าและช้างสามตัว ก็ย่างหนีจากเพิ่นเพิ่นว่าย่างกลับไปทางเก่าเพิ่นว่าแต่ว่า ย่างเข้าป่าไปเลยเพิ่นว่าค่ะน้องนุ่นเพิ่นก็ฝันสั้นๆค่ะท่านผู้ชมแล้วน้องนุ่นเพิ่นก็ได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ เป็นเลขสามตัว กับสองตัวค่ะเลขสามตัวเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะน้องนุ่นเพิ่นตีหายช้างเป็นเก้าเพิ่นว่าช้างตัวหนึ่งเพิ่นว่าเป็นหนึ่งเนาะค่ะ มือเพิ่นเป็นห้าเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นเอามือนี่ลูบหัวช้างเนาะค่ะข้างหนึ่งเพิ่นยื่นไปลูบหัวช้างเพิ่นก็เลยตีเป็นเก้าหนึ่งห้าค่ะเลขตีจากฝันค่ะส่วนเก้าสามเก้าสามนี่เป็นเลขสองโตวน้องนุ่นเพิ่นว่าช้างเป็นเก้าเนาะค่ะช้างย่างมาทั้งเบิดสามโตวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยตีเป็นเก้าสามค่ะเป็นเลขสองโตวเลขตีจากฝันเนาะค่ะค่ะส่วนห้าสี่สี่ห้าสี่สี่นี่เป็นพศเกิดของน้องนุ่นเนาะค่ะน้องนุ่นเกิดพศ สองห้าสี่สี่ค่ะอายุนี่ยี่สิบสองปีย่างยี่สิบสามเนาะค่ะ ยี่สิบสองปีเต็มแล้วค่ะยี่สิบสามปีนี้เนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันฮอดเดือนเกิดค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นค่ะในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมตัดกับหมุนเนาะค่ะตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะมักตัวใดชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะแอด เอามาให้หลายตัวเพื่อเลือกเนาะค่ะเพื่อเลือกเพื่อท่านผู้ชมได้เลือก ตัวใดมักกะจับค่ะตัวใดบ่มักกะผ่านค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของน้องนุ่นค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภเนาะค่ะได้รางวัลใหญ่กับน้องนุ่นเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยและหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ